ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก แฟรงก์เฟิร์ตพบลิเวอร์พูลแพ้มาสี่นัดติดแล้ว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 คุณผู้ชมครับผมว่าบางทีการที่เวียสแอสซิสต์ได้สองลูกเนี่ยผมว่าสัญญาณแนวโน้มของทีมที่มันดีขึ้นเนี่ยมันน่าจะมาแล้วล่ะแม้ว่าลูกที่สองที่แกส่งให้โซบอสไลยิงเนี่ย เก้าสิบสามจุดสองเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือฝีเท้าของโซบอสไลก็เถอะแต่เอาเขานับอ่ะส่งมาวาเดียวก็ถือว่าเป็นแอสซิสต์อ่ะอ้าวมันจะช่วยเรื่องขวัญกำลังใจ แต่อันนี้ผมขออนุญาตชวนคุยนะเอาเป็นว่าผมเล่าให้ฟังเว้ยอันเป็นมุมมองความคิดส่วนตัวเลยเพราะก่อนที่แกจะมีจังหวะสองแอสซิสต์เนี่ยมันมีจุดที่ผมแบบคาใจอยู่สองช็อตเด็ดๆเลยของเวียสเนี่ยคือมันมีลูกหนึ่งคุณผู้ชมไอ้แบดลี่เนี่ยมันอยู่ริมเส้นนะมันว่างเลยผมดูผ่านจอทีวีเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเห็นเหมือนกันหมดว่าลูกเนี้ยแกต้องแทงขึ้นไปข้างหน้าเพื่อให้แบดลี่ตะบึงขึ้นไปจนสุดเส้นแล้วก็เปิดกลับแต่สิ่งที่เวียสทำครับเขาเหยียบบอลไว้คุณผู้ชมกึกแล้วก็ส่งกลับมาให้โซบอสไลอ่าจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองฮะแกก็หลุดมาอีกครับเวียสครับเลี้ยงติ๊ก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 มาครับใกล้ๆจะสุดเส้นแล้วตรงกลางประตูครับมีเกียร์ซ่ากับใครไม่รู้แหละยืนขอบอลอยู่คือจังหวะนี้ร้อยทั้งร้อยคุณผู้ชมมันต้องเป็นการเปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านเปิดแรงอัดเข้าไปเพื่อให้เพื่อนได้ชาร์จหรือไม่ก็อาจจะโดนกองหลังฝั่งตรงข้ามกระเด้งเข้าประตูแต่ครับเวียสครับคล้องบอลครับเหยียบบอลไว้แล้วก็ส่งคืนหลังครับไอ้เคียซ่าคือแบบเฮ้ยมึงทำไมไม่ส่งให้กูแบบโวยวายบ้านบึ้มเลยอะสิ่งที่ผมจะสื่อคือการที่ผมมีสภาวะอย่างเงี้ยนั่นแปลว่าผมอะยังติดภาพฟุตบอลของยุคเจอร์เก้นคล็อปอยู่คือฟุตบอลออกริมเส้นแล้วเปิดกระแทกแรงเข้ามาเนี่ยผมยังติดภาพแบบนั้นอยู่และเวียสไม่แสดงสิ่งนั้นให้ผมเห็นผมก็เลยเกิดความตะขิดตะขวางใจข้อสองแม้แต่เพื่อนร่วมทีมเองก็ยังไม่เข้าใจสมองฟุตบอลของมึงเขาอ่านมึงไม่ออกว่ามึงจะส่งหรือมึงจะล็อกกลับแบดลี่วิ่งถลำล้ำหน้าไปเลยเคียซ่าโวยวายบ้านบึ้มไปเลยคือเพื่อนเขาก็เล่นไปตามเซนส์เพราะเราเป็นคนดูเนี่ยคุณผู้ชมเราจะมองเห็นฟุตบอลเป็นมุม bird eye view ใช่ไหมเรามองมุมสูงลงไปเราจะเห็นเส้นทางวิ่งเส้นทางอะไรทั้งหมดเลยและด้วยความที่พวกเราชาวดูบอลเนี่ยดูฟุตบอลกันมาทุกอาทิตย์อ่ะเป็นตั้งกี่ปีอ่ะเราก็จะพอมองเห็นว่าทางวิ่งมันจะประมาณไหนมันจะส่งประมาณไหน sense ของนักฟุตบอลทั่วไปเขาจะส่งประมาณไหนแต่ไอ้เวียสเนี่ยมันเล่นไม่เหมือนชาวบ้านมันยึกยักกึกกักอะไรของมันแม่งไม่เหมือนคนปกติอ่ะไม่รู้อ่ะว่าแบบแกอาจจะมีสมองมีวิธีการคิดที่แม่งเหนือชั้นกว่าคนอื่นอ่ะอาจจะแบบรอจังหวะจนแบบต้องเป๊ะจริงๆแล้วเพื่อนไม่ต้องยิงเพื่อนแค่ผิวปากบอลก็กิ้งเข้าไปเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยสรุปออกมาว่า ไอ้พวกกูรูไม่ว่าจะเป็นช่องไทยหรือช่องต่างประเทศเนี่ยชอบพูดว่าเฮ้ยต้องรอเวลาให้เวียสจูนกันกับเพื่อนติดแต่สองจังหวะเนี้ยเน้นๆเนี่ยผมเห็นเลยว่าไอ้เหี้ยเพื่อนไม่มีใครเข้าใจมึงอ่ะซึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกครับวันนี้ถือว่าได้สองแอสซิสต์แล้วถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีอ่ะน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นละอ่ะแต่ก็ยังไม่น่าไว้ใจซะทีเดียวแม้จะชนะ ห้าหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าคุณเตะกับทีมเยอรมันแฟรงก์เฟิร์ตแล้วเป็นแฟรงก์เฟิร์ตที่อยากกลับบ้านแล้วหมดใจจะเตะแล้วไม่เอาแล้วซึ่งเกมอย่างเงี้ยครับเหมาะมากที่จะใช้เป็นตุ๊กตายางระบายความอัดอั้นเวียสเปิด member assist ได้แต่ครานั้นครับโมซาลาดาวยิงซุปเปอร์สตาร์แห่งความหวังปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรพี่แกโชว์ลูกเตะสอยดาวบ่อยเหลือเกินขึ้นฟ้าตลอดโล่งๆเปิดเบิร์ดตลอดไม่มีสถิติหรอกครับใช้นึกๆเอาแต่ผมว่ามันหลายลูกมากเหมือนสังขารจะไม่ได้พรากแต่ความเร็วแต่สังขารลากเอาความเฉียบคมออกไปจากเรือนร่างของโมซาลาด้วย